สวัสดีค่ะ เชียงใหม่ ยี่สิบห้า อำเภอวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอเวียงแหงเมืองลับแลของเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นอำเภอเล็กๆห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ เป็นอำเภอกลางหุบเขาท่ามกลางธรรมชาติ ติดชายแดนระหว่างประเทศไทยและเมียนมาค่ะ พอเข้ามาถึงเขตอำเภอเวียงแหงแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับประตูอำเภอนั่นเองค่ะ แล้วก็จุดชมวิวกว้างที่เห็นภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็ขอแวะถ่ายรูปแวะเช็คอินกับภูเขากันสักนิดหน่อย เช้านี้นะคะ อากาศสดชื่นมากๆเลย เย็นสบาย มีหมอกลงบนภูเขาด้วยค่ะ อุณหภูมิกำลังดีเลย สูดอากาศธรรมชาติไปเต็มปอดเลยค่ะ อีกหนึ่งที่นะคะที่เราอยากจะพาทุกคนมารู้จักนะคะ นั่นก็คือพระบรมธาตุแสนไหนั่นเองค่ะ พระบรมธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวเวียงแหงเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก พระบรมธาตุแสนไหนะคะ เป็นศิลปะแบบไทยใหญ่ มีฐานแปดเหลี่ยม สร้างตามหลักทักษะโดยเอาศูนย์กลางเจดีย์เป็นพระเกศเมือง รอบเจดีย์ทั้งแปดทิศมีพระพุทธรูปประดิษฐานตามทิศของทักษะอยู่ค่ะ รวมถึงยังเป็นสถานที่จัดงานประเพณีสำคัญต่างๆอีกด้วย วันนี้เราก็มาแวะกราบไหว้กันนิดนึง แล้วก็เดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย หวังว่าทุกคนจะชอบที่หนูพามาเที่ยวในวันนี้นะคะ และสำหรับอำเภอต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย